โอ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับอุ้ย วันนี้พามาดู แคท 320 Next Gen ครับตัวนี้ แหมหล่อเราเอาเรื่องครับ ยืนบ่อลูกลังครับตักใส่10 ล้ออุ้ยหล่อๆกันไปเลย เป็นตัวหล่อของ ทีมงาน มนัสอะไหล่ยนต์ครับ ยืนในบ่อลูกลังเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ เจ้าแห่งบ่อลูกรัง ตักลูกรังใส่10 ล้อครับเห็นว่า10 ล้อวิ่งอยู่ 2-3 คัน ปกติเจ้านี้เขาจะ หาทำโคกหนองนานะครับ หลักๆเขาจะทำงาน โคกหนองนางานเหมางานชั่วโมงงานคิวนะครับไม่ค่อยตักใส่ดำเท่าไหร่นะคันนี้ ไม่รู้ยังไงได้มาตักใส่ดำครับวันนี้โอ้ อุ้ย ดูชั้นลูกลังครับ ลูกลังบ้างดินบ้าง ตัวใหญ่ครับแต่ใช้เครื่องยนต์4 สูบครับโอ้ แน่นอนจริงๆ คันนี้ก็เช่นเคยครับรับหน้าที่โดย จอห์นโย โยครับ เจ้านี้ฝีมือมากครับ ทำโคกหนองนา ทำงานชั่วโมง ขุดสระลอกนานี่ สุดจัดเลย ตอนนี้ได้ขับรถใหม่เลย เถ้าแก่ออกคันใหม่ให้ขับเลยครับ โอ้ โอ้ มีสโลว์ด้วยคันนี้ เอาหันมาดูแมคโครกันต่อครับ คันนี้เห็นบอกว่าแต่งหล่อหมดไปเกือบหมื่นพี่น้อง แค่เฉพาะสติกเกอร์ โอ้ ใจรักมากครับ ขับเองแต่งเองครับ หมดเยอะครับ แค่ค่าสติกเกอร์นี่เอาเรื่องครับ ฝั่งนู้นก็จะมีแคทอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น JCB ยิงบ่อลูกรังเหมือนกันเลย วัยรุ่นทำกิน โอ้ สุดจัดเลย พอดีเจอกันแล้วครับเมื่อกี้ โอ้ แหม หล่อทั้งรถ หล่อทั้งคนเลยเฮ้ย เอาคันนี้เข้าไหนนี่ โอ้ นี่ตักแค่ 10 ล้อสองคัน
ทีแรกต้องวิ่งอยู่นี่แหละ ที่แรกผมวิ่งอยู่โน่น
<laughs> โอ้ ทำไงขึ้นไปได้นี่ อันนี้สติ๊กเกอร์สั่งในเพจบ่ แล้วใครติดให้
พ่อแม่มาเองครับ
ติดเอง
ใกล้ปะ
<laughs> ฮะ
ไม่ใกล้ได้
โอ้ ขึ้นไปไม่ได้หรอก โอ้
ขึ้นมือไหมล่ะ
ฮะ
ขึ้นมือไหม
เอามือมารับหน่อย เดี๋ยวจะขึ้นไปกับมือแมคโครหน่อย เดี๋ยวไปดูสติ๊กเกอร์นะครับ เราจะมารีวิวแมคโครโดยเฉพาะ โอ้ ดูภายในเขา โอ้ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ แต่ตอนนี้จะขึ้นไปกับมือเมื่อกี้แมคโครกัน ขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับ ย่านตกพี่น้อง ขอมองจับก่อน เราขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสติ๊กเกอร์กันหน่อย เอาสติกเกอร์นี่มันเป็นของติดแมคโครตัวนี้โดยเฉพาะเลยวะ เขามีแบบไหมให้นี่
ไม่ไม่มีอ่ะคือเขาเก็บดู
อันนี้งานตัดมือเหรอ
ใช่ ตัดมือเลยอ่ะ
งานตัดมือ
ใช่ แต่เราต้องวัด
เอาเราวัดขนาดให้เขา
ใช่วัดไอ้ตรงหน้าเก็บของเรา
วัดขนาดหัวเก๋งให้เขา
ใช่
โอ้เอามาติดเองเลยเหรอ
คือเด้งเลย
โอ้ถ้าติดผิดนี่ยัง
พูดยาก
ติดก็ยาก
ใช่ แต่ใส่ไอ้เราใส่น้ำสไลด์ไง
โอ้ถ้าติดผิดนี่แทบร้องไห้เลย
น้ำตาแทบร่วงเลย
น้ำตาร่วงเลยนี่แผ่นนี้เท่าไหร่นะแผ่นใหญ่นี่
6,000นะ
โอ้
เป็นใหญ่6,000
แผ่นใหญ่นี่6,000
5
ฮะ
เป็นข้างหน้าฝั่งนู้น1,500เป็นเล็ก
อันนี้6,000งานตัดมือ
นี่ร้านชื่อร้านเขาเนี่ย ที่เขาออกรายการที่ดีมือหนึ่ง
อ๋อ อันนี้เป็นชื่อร้านเขาใช่ไหม
ใช่
โอ้เป็นงานตัดมือครับ ทำงานฟรีกี่วันนี่
นะ
ทำงานฟรีกี่วันนี่
ตัวหลายวันอยู่
อะไรวะ อันนี้ตัดเองติดเองเลย
ใช่
โอ้ใจรักแท้ สุดยอดเลย
แค่นี้ก็หมดไป หมื่นกว่าแล้วเนี่ย
ทำรถนี่นะ
ประมาณ15,000 16,000ได้อยู่
หมด10,000 กว่าบาทแล้ว
ประมาณ16,000อ่ะ
16,000
ภายในด้วย
โอ้ภายในด้วยเดี๋ยวเราจะขอรีวิวภายในหน่อยนะ
ก็ไอ้ชุดทุกคนมันก็1,700อ่ะ
เดี๋ยวเราจะขอรีวิวภายในหน่อย เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันก่อน
ชุดทุกคนมันก็1,700
อันนี้สั่งร้านเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับ
ร้านเดียวกัน
ใช่
รจนา อันนี้1,700
นี่1,500ครับ
หัวนี้1,500อันนี้1,500ครับ อันนี้1,500อันนั้น6,000เป็น6,500
7,500
7,500
ครับ
เออ
7,500
รวมค่าส่งอีก
จะคงมีที่ไป8,000แหละ
เฉพาะสติกเกอร์หมด 8,000 แล้วครับ <laughs> กระจกนาซาอีก
ไม่จ้า
อู้นาซากี่บานนี่
24 บาทครับ
24 บานซื้อเอง ซื้อเองครับผม โอ้ทำงานฟรีเกือบเป็นเดือนมึงตัวนี้
เป็นเดือนนั่นแหละ
<laughs> โอ้ อันนี้ก็เป็นงานตัดมือเหมือนกันเนาะ
มีมือยิ่งยอมรับกันอ่ะ
ดูงานตัดมือเขาไหม เยี่ยม
ไม่บ้าทำไม่ได้ครับ
ไม่ว่าทำไม่ได้ โอ้ยใจมันรักหรือยัง เดี๋ยวเราดูภายในนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ดูติ๊กเกอร์ไปก่อน โอ้โห งานตัดมือครับ เนียนกิ๊บเลยไหม เราออกแบบให้เขาไหม
ผมบอกแกว่าผมอยากได้โจ๊กเกอร์กับปลาคาร์ฟ
อ๋ออยากได้โจ๊กเกอร์กับปลาคาร์ฟ
ใช่แล้วเขาก็เป็นคนออกแบบ
อ๋อเขาออกแบบให้เลย
แล้วเขาออกแบบมาแต่เขาไม่มีแบบให้ดูนะว่าเป็นแบบไหน เราได้แค่บอกว่าบอกเขาว่าอยากได้โจ๊กเกอร์กับปลาคาร์ฟ เขาก็จัดให้
อ๋อคือเราบอกว่าอยากได้โจ๊กเกอร์กับปลาคาร์ฟ
ใช่
แล้วก็เขาก็ดีไซน์ให้เลย
ใช่เขาออกแบบให้เลย แล้วเขาก็ถามว่าตัวหนังสือเราอยากได้ คำ อยากได้ใส่ตัวหนังสือลงไปไหมเราก็บอกว่าอยากได้ คำว่าวัยรุ่นคนกินนะ
เราอยากได้คำไหนเราก็บอกเขาแล้วเขาก็จะจัดเลี้ยงของเขาเอง
ใช่ ใช่
โอ้ กี่ชั่วโมงแล้วคันนี้
อีก2 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงเนี่ยจะ500
จะ500แล้วเหรอ
ครับ
โอ้
500
จะครบ500ชั่วโมงแล้วครับเพิ่งออกมาเมื่อกี้เอง กี่เดือนนี่2 เดือน
2 เดือน
อันนี้ต้องตัก10 ล้อคันนี้ไหมนี่ อ๋อตัก10 ล้อคันนี้เอาตักก่อนเดี๋ยวเราจะรีวิวภายในทีหลังครับ เดี๋ยวให้เขาทำงานก่อน10 ล้อวิ่ง2 คันเอง โอ้อดใจรอครับเดี๋ยวได้ชมแน่นอนภายใน
คันทำไม่ขึ้น
<laughs> โอ้บ่อใหญ่เลยนะนี่2 เดือนครับปาไป500 ชั่วโมงแล้ว ถือว่าทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะ ดึกดื่นเขาก็ทำครับเจ้านี้โอ้สุดจัด โอ้ย แค่แต่งแมคโครหมดไปหมื่นกว่า15,000 16,000ไปแล้วครับโอ้ ทำงานฟรีเป็นเดือนนะพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าค่าตัวเขาเท่าไหร่นะเจ้านี้ คือถ้าเจ้านี้ขับก็ เท่าแก่สบายใจได้เลยครับ รับผิดชอบหน้างานตัวเองได้ครับ ย้ายเองดูแลเองดูแลรถ รับผิดชอบหน้างานตัวเองได้ครับ นิสัยดีด้วยครับพี่โย อ่ะเดี๋ยวรอดูภายในครับเดี๋ยวรอดูภายในกันเนาะ โอ้ ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรนะครับว่าเอาลูกลังไปเนี่ย ทำถนนหรือเปล่า โอ้ทุบให้ด้วยครับ เมื่อก่อนขับSuper XM เอ้ยขับ Super X 200ครับ เถ้าแก่จัดคันใหม่ป้ายแดงให้เลยแม่ สอยไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรอชม ภายในกันเลย เอาเดี๋ยวเราไปดูภายในหน่อยเดี๋ยวขอดูภายในหน่อย
ผมก็ร่มนะ
ฮะ นี่แหละเอามุมนี้แหละ งานตัดมือนะครับ 6,000 เฉพาะแผ่นนี้ โอ้ ดูภายในครับ
หมุนข้างโลกใช่ไหม
ยังสะอาดเลยอะ ชุดหุ้มนี้เท่าไหร่นะ
1,700ครับ
1,700โอ้เปิดมาแอร์เย็นฉ่ำออกมาข้างนอกเลยอะ โอ้สะอาดมากเลย จะ500 ชั่วโมงแล้ว ไฟเก่งเข้าไหม พอแล้ว ไม่ดูเยอะหรอก เดี๋ยว ฝุ่นเข้า อันนี้ตอนเย็นนอนนี่
นี่เลย
อันนี้ย้ายมากี่วันละ
เมื่อวาน
อ๋อเดี๋ยวย้ายมาเมื่อวาน
กลับมาเมื่อวานตอน บ่าย 4 โมง
เมื่อวานย้ายมาตอน 4 โมงเย็น แล้วนอนไหนอ่ะ
ไม่ขึ้นนี้
ฮะตอนเย็นเรานอนไหน
นอนที่นี่เลย
นอนในแมคโครนะ
ไม่มันไปนอนข้างรถ
อ๋อผูกเปนอนนึกว่านอนในนี้เคยนอนในรถไหม
เลขที่แรกก็นอนอยู่ พอนอนไปนอนมามันไม่มันยากอยู่มันยืดขาไม่สุดแล้วมันเช้ามามันไม่
นอนยากเนาะ
สดชื่นอ่ะ
ไม่สดชื่น เรานอนเหมือนเรานอนแบบไม่ผ่อนคลายเต็มที่เนาะ
เมื่อย เลยเดี๋ยวจังออสบ้านอนแล้วไอ้นี่ที่หลัง
<laughs> เหมือนจานอดว่าเขานอนแล้ว <laughs> นอนแล้วเบาะมันเนี่ย
แทงหลัง
เออ
มันยาก นี่พวกนี้นี่นะ ลองดู ใช้ชุดหกล้อนี่
ผูกเปนอนครับตอนเย็น
นี่รถ
พี่โยตักอยู่นี่กี่วัน
เรื่อยๆก่อนครับ
ตักอยู่นี่เรื่อยๆก่อน ยังไม่มีวันที่จะได้ย้ายออกไป งานขุดสระก็ยังอยู่
ดูครับ
<laughs> งานขุดสระก็ยังอยู่
แต่คอยอยู่นู่นเก็บงานเสร็จก็จะย้ายออกมั้ง เอาอีกคันหนึ่งมาตัก
ซูเปอร์เอ็กไปทำงานอยู่ไหน
อยู่บ้านบาลาเน่
อันนั้นไปทำอะไร
งานทอย
งานทอย
ชาวบ้านอยู่
คันนั้นเพิ่งย้ายมา อ๋อ
ย้ายมาช่วงเที่ยง
คันนั้นก็ตัวเดียวกันมั้งนั่น
ตัวก่อนครับ
ตัวนั้นก่อนตัวนี้
ตัวนั้นก่อนเพราะว่าตัวนี้มันเป็น new logo
อ๋อตัวนี้ new logo ตัวนั้นโลโก้เดิมอยู่
ครับ
อ๋อ
มีหาเงินเก็บเงินอยู่ด้วย
มีโครงการจะทำอะไรอีกไหมนี่
มีแล้ว
จะทำอะไรอีกคาดหน้าผาก
ตา ใช่
โอ้
ตาหัว
มาอีกแล้วเสียเงินอีกแล้วนี่
เรื่อยๆไม่รีบหรอก
ใจไม่รักทำไม่ได้แล้วนี่
ไม่บ้าเพราะว่าถ้าไม่บ้าไม่กล้าทำ
<laughs> ไม่บ้าไม่กล้าทำครับ ใจมันรัก โอ้ หมดเยอะเหมือนกันหมื่นกว่าแล้วนี่แค่เห็นแค่กระจกกับสติ๊กเกอร์กับชุดภายในแค่นี้หมดไปหมื่นกว่า
ประมาณ16,000
16,000เนาะ ชุดหลังคานี่ตีไปเลยเงินหมื่นหาย
ใช่
ทั้งไฟสปอตไลท์ทั้งอะไรนี่
เพราะต้องใส่
งานเลทแพงเนาะ
เลส
ไปเดี๋ยวให้ซีโอทำงานต่อครับ เขาขยับให้เลยครับขยับเพื่อที่จะไปถ่ายรูปเลย <laughs> ขยับนิดนึงครับ เดี๋ยวให้เขาทำงานต่อครับผมก็ รีวิวนิดๆหน่อยๆไม่กล้าขึ้นไปข้างบนครับ เปิดประตูเดี๋ยวฝุ่นเข้ารถ เดี๋ยวทำงานต่อครับอ่ะ โอเคครับผมก็จะมีโครงการตกแต่งไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าใจมันรักนะครับ โอ้คันนั้นกับคันนี้โลโก้คนละอย่างอ่ะ อันนี้ใหม่ล่าสุด New Logo เขาว่างั้นนะครับอ่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสมารีวิว Cat 320 Next Gen ตัวนี้ให้ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ